สวัสดีครับ ร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เป็นรุ่น oppo A54 ตัวนี้ ติดรายเดือนมานะครับ ไม่ได้จ่ายรายเดือน ติดล็อกรายเดือนทำให้ไม่สามารถเข้าใช้งานเครื่องได้ แล้วก็โทรเข้าโทรออกไม่ได้ ติดรายเดือนของ 7 นะครับ True ตัวนี้ ไม่สามารถใช้งานอะไรได้เลยนะครับ เข้าก็ไม่ได้ โทรเข้าโทรออกก็ไม่ได้ เขาจะให้เราติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าก็คือต้องไปจ่ายเงินนั่นเองนะครับ ถึงจะใช้งานได้ ลูกค้าเอามาให้ลงโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะลงโปรแกรมนะครับ แล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่าหลังจากลงโปรแกรมเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ไหม ประมาณนี้นะครับ เข้าใช้งานเครื่องไม่ได้ เดี๋ยวไปลงโปรแกรมสักครู่ครับ ตัว oppo A54 หลังจากที่ได้ทำการแก้ติดล็อกรายเดือนไปนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าตัวรายละเอียดให้ดูรายละเอียดของรุ่นนะครับ แล้วก็เวอร์ชันตัว oppo A54 ตัวนี้นะครับ เนี่ยชื่ออุปกรณ์นะครับ เป็นที่128นะพวกรุ่นนะครับพวกเวอร์ชันลองดูเวอร์ชันตัวนี้นะครับ หลังจากที่ได้ทำการแก้ติดล็อกรายเดือนไป ตอนนี้สามารถเข้าใช้งานหน้าหลักได้แล้ว แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi กับใส่ซิมของ AIS อยู่นะครับ ตอนแรกต้นคลิปวิดีโอเนี่ยมันติดล็อกซิมของ True นะครับ หลังจากที่แก้แล้วก็ใส่ซิม AIS เดี๋ยวจะลองโทรให้ดูนะครับว่าสามารถโทรได้ ลองโทรดูนะครับ เปิดลำโพง
บริการยกเลิก SMS ดอกจัน137 โทรฟรีค่ะ ยกเลิก SMS
สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ เล่นเน็ตได้ เล่นโปรแกรมอะไรได้เลย แล้วก็จะไม่ติดล็อกนะครับเนี่ยใช้งานได้ตามสบายเลย เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูซิมอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าดูซิมก่อน ซิม เนี่ยครับ ใส่ซิม ใส่2ซิมก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมมีซิมเดียวเป็นซิมร้านนะครับ ก็ลองใส่แล้วก็ทดสอบดู ก็สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ ใครที่จะปลดล็อกรหัสหน้าจอ ปลดล็อกรายเดือน หรือจะซ่อมมือถือติดต่อมาที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ